ปัจฉาตัปปติ ทุกกตัง กรรมไม่ดีย่อมเผาผลาญในภายหลัง สวัสดีครับ สำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณตุ้ยครับ คุณตุ้ยเล่าว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2545 ผมเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี 3 ซึ่งทางวิชาเอกของผม ได้จัดให้มีการทัศนศึกษาในช่วงซัมเมอร์ ไปกันที่จังหวัดชลบุรีครับ และได้หาที่พักไว้ให้ เป็นหอพักหญิง ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ในจังหวัดดังกล่าว ตอนนั้น เป็นช่วงปิดเทอมพอดี หอพักนี้เลยว่างครับ ลักษณะของหอพักนี้ จะเป็นตึก3ชั้น แบ่งเป็น2ฝั่ง โดยจะมีฝั่งหนึ่ง ติดอยู่กับตึกเรียนสูง 5-6 ชั้นเห็นจะได้ แต่ละห้องของหอพักหญิงนี้ จะมีระเบียงเป็นราวเหล็ก สูงระดับอกกั้นไว้ ถ้าออกไปยืนตรงระเบียง ก็จะเห็นตึกเรียนได้ชัดเจน ตรงหน้าเลยทีเดียว พวกเราทั้งหมด ก็เข้าพักกันที่นี่ เพื่อนๆผู้หญิง จะได้นอนอีกฝั่งหนึ่ง ที่ไม่ติดกับตึกเรียน ส่วนพวกผู้ชายก็จะมานอนกันฝั่งที่ติดกับตึกเรียน ผมกับเพื่อนรวม4คน นอนห้องรองสุดท้ายที่ชั้น2ถ้ามองผ่านประตูห้อง ออกไปข้างนอก ก็จะเห็นระเบียงด้านหน้าของหอพักชัดเจน มีหลอดไฟประดับหน้าระเบียงสวยงาม สภาพในห้อง จะมีเตียงเดี่ยว2เตียง ถัดไป ก็จะเป็นเตียง2ชั้น ผมเลือกนอนเตียงเดี่ยวเตียงที่2ครับ เราจะพักที่นี่กันแค่2คืน แต่คืนแรกก็เจอเหตุการณ์เข้าแล้วล่ะครับ คืนนั้น ด้วยความเพลียจากการเล่นน้ำทะเลมาทั้งวัน เพื่อนๆในห้องผม หลับกันหมด ส่วนผม ก็นอนพลิกตัวไปมา ดูนาฬิกาเป็นเวลา5 ทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงดังตึ้ง เสียงมันดังมาก ดังมาจากชั้นบน2 ครั้งเห็นจะได้ เหมือนของหนักๆมันหล่นใส่พื้นประมาณนั้นครับ ผมก็ตกใจ ว่ามันเป็นเสียงอะไร แต่ก็คิดว่า คงจะเป็นใครที่อยู่ชั้นบน ชนโต๊ะล้มหรืออะไรสักอย่าง ด้วยความง่วง ผมก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร แล้วก็เผลอหลับไปจนเช้า ตื่นเช้ามาแต่งตัวอะไรกันเสร็จเรียบร้อย ผมลงจากหอไปเจอพี่ยามที่เป็นทอมพอดี ก็เลยบอกแกว่า เมื่อคืนชั้นบนทำเสียงดังตกใจหมดเลยครับ แต่พี่ยามแกกลับบอกว่า น้อง ชั้น3ไม่มีคนอยู่นะ พี่ล็อกลูกกรงทางขึ้นไว้หมดแล้ว เปิดแค่ชั้น1กับชั้น2ที่ให้พักเท่านั้น แถมพี่ยามแก ยังแซวผมอีกว่าหูฝาดไปหรือเปล่า ผมนี่ยืนอึ้งไปเลย คิดในใจว่า หูจะฝาดไปได้ยังไง เสียงดังขนาดนั้น ก็ได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจครับ ออกไปทัศนศึกษาทำกิจกรรมต่อตามปกติ ตกเย็นก็กลับมานอนที่หอพัก คืนนั้นก็สังสรรค์กันกับเพื่อนจนเริ่มเคลิ้ม เพื่อนผมก็แยกย้ายกันนอน แต่ว่าผมไม่ ผมออกไปดื่มต่อกับเพื่อนอีกห้อง จนเกือบตี 2ค่อยกลับมานอน พอเปิดประตูห้องเข้ามา เพื่อนผมอีกคนมันก็สะดุ้งตื่นมาถามว่า มึงเพิ่งจะเข้ามาหรอ อย่าลืมล็อกประตูด้วยนะมึง ห้องมันเป็นประตูลูกบิดครับ ผมล็อกห้องเองกับมือ ปิดไฟแล้วก็ล้มตัวลงนอน พอเริ่มจะเคลิ้มเคลิ้ม ผมนี่สะดุ้งเลย เสียงเหมือนคืนแรกดังมาอีกแล้วครับ แถมคราวนี้มันหนักกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม เหมือนดังมาจากทางระเบียงห้อง ผมก็คิดในใจ ถ้ามันจะดังขนาดนี้เพื่อนกูก็ต้องได้ยินสินะ และมันก็ต้องตื่นกันบ้างละ ผมลองชำเลืองดูเพื่อนๆซ้าย ขวา แต่พวกมันกลับนอนหลับสนิท เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สักพัก ผมก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้องครับ จะว่ามองเห็นก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นความรู้สึก ที่เหมือนมีคนเดินจากระเบียงห้อง ผ่านหน้าผมไปที่ประตูหน้าห้อง แล้วประตูมันก็ค่อยๆแง้มเปิดออก แสงไฟตรงหน้าระเบียง มันส่องเข้าตาผม จนผมเอามือมาบัง แล้วประตูมันก็ปิดเองครับ ผมนี่รีบคุมโปงเลย ท่องนะโมสวดมนต์ในใจ จนเผลอหลับไปจนเช้า ตื่นมา ผมก็เล่าเรื่องเมื่อคืนให้เพื่อนฟัง ปรากฏว่า เพื่อนทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า กูก็ได้ยิน ได้ยินก่อนมึงจะเข้าห้องมาอีก ประตูแม่งเปิดเอง กูไปปิดล็อกหลายรอบเลยไอสัตว์ สรุปคือเพื่อนผมมันรู้ตัวกันตลอดแต่แกล้งทำเป็นหลับ ทำเป็นไม่ได้ยินเสียงต่างหาก พวกผมนี่ขนลุกกันหมด เลยรีบเก็บข้าวของ ลงไปรอข้างล่าง ผมกับเพื่อนๆเลยไปเล่าให้คนอื่นๆกับอาจารย์ฟังในรถตอนขากลับ ด้วยความเป็นคนขี้สงสัย ว่ามันเคยมีอะไรที่ห้องที่ผมนอนมาก่อน ผมเลยไปสืบเสาะหาข้อมูล จากเพื่อนของเพื่อนที่เคยเรียนที่มหาวิทยาลัยนั้น จนได้ไปคุยกัน มันก็ถามผมว่า หอพักชื่ออะไร ผมก็บอกไป มันก็บอกว่า หอพักที่ติดกับตึกเรียนสูงๆนั่นใช่ไหม ผมพยักหน้าตอบ แล้วมันถามต่ออีกว่า พักห้องเลขที่เท่าไหร่ ผมก็บอกไปตามนั้น มันเลยบอกว่า พวกมึงเจอดีแล้วล่ะมึงเห็นระเบียงห้องที่มึงนอนกันไหม หลายปีก่อน เคยมีนักศึกษาหญิง กระโดดตึกฆ่าตัวตายจากตึกเรียน ร่างลงมาพาดตรงระเบียงหอชั้น3ก่อนจะตกลงมาตายตรงระเบียงห้องที่พวกมึงนอนนั่นแหละมูลนิธิเขาก็เอาศพผ่านออกมาจากห้องพวกมึงด้วยนะ เขาว่ากันว่าผู้ชายที่ไปพักห้องนั้นเจอดีทุกราย พวกมึงไม่ใช่พวกแรกนะ พอได้ฟังแบบนั้นแล้ว พวกผมรีบเลยครับรีบไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับนักศึกษาหญิงคนนั้น เพื่อให้เธอได้ไปสู่สุคติครับ และเรื่องราวทั้งหมด ก็มีอยู่แค่นี้ครับ